สวัสดีครับ ผมดิกกี้ครับ ใครว่าหมาไม่กินผัก เดี๋ยวดิกกี้กินให้ดูครับ งำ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 อืมงำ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 อืมงำงำอร่อยจุงเบยงำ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 โอ้อร่อยอร่อยโอ้ยกูรู้ไหมโอ้ยโอ้ยขี้มีอีกไหมอ่ะขออีกอันดิขออีกอันนะนะนะฮ่าฮ่าฮ่าอร่อยจุงเบยถั่วพูถั่วพูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอายถั่วพูอืมโอ้ยกรอบดีจริงๆเลยอ่ะงำงำงำโอ้ยอร่อยอร่อยอืมใครว่าหมาไม่กินผักเนาะอร่อยจะตายเอ้ยหมดแล้วอ่ะเฮ้ย
มีเปล่า
มีอีกไหมอ่ะเฮ้ยหมดแล้ว
มองใหญ่เลย มองใหญ่เลย
ไง บ๊ายบาย